สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official สำหรับคลิปนี้จะเป็นการคาดเดาตัวอย่างถังซานตอนที่ สองร้อยหก ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และในช่วงท้ายคลิปจะมีการวิเคราะห์เกี่ยวกับอาจารย์ฉินหมิง
ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำ ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม แก้ปัญหาเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ผสมสมุนไพรหกชนิด ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ไม่ลองไม่รู้ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว ถังซานใช้ค้อนเท้าเทียนต่อสู้กับพรหมยุทธ์พิชิตมารเพื่อรอเวลาที่เหมาะสม และในที่สุดก็มาถึง พรหมยุทธ์พิชิตมารตัดสินใจใช้พลังที่แข็งแกร่งออกมา โดยเปิดใช้งานทักษะยันที่เก้า มีชื่อว่าทุกชีวีพ้นทุกข์ เป็นรูปแบบการโจมตีแบบหมู่ในคราวเดียว โดยอัญเชิญกระบองมังกรยักษ์สีแดงขนาดมหึมาออกมา มาพร้อมกับแรงกดขี่มหาศาล ทำให้คนที่อยู่เบื้องล่างทรุดตัวลงกับพื้น ขยับหลบหนีไม่ได้ เช่นนั้นแล้ว หากกระบองนี้ตกลงมากระแทกกับพื้น เกรงว่าคนที่อยู่ข้างล่างคงแย่แน่ อาจถึงขั้นกลายเป็นศพ แต่อันที่จริง ถังซานเก็บออมพลังวิญญาณเอาไว้ รอคอยให้อีกฝ่ายใช้ความแข็งแกร่งที่สุดออกมา เมื่อโอกาสมาถึงก็ไม่รอช้า เรียกตรีศูลเทพสมุทรออกมาทันที แล้วเหตุการณ์ก็ตัดมาที่พรหมยุทธ์พิชิตมารมาคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเฉินเหลินเซีย คิดว่าคงพ่ายแพ้กลับมาอย่างหมดท่า แล้วอธิบายถึงความแข็งแกร่งของถังซาน จะเห็นได้เลยนะครับว่าพรหมยุทธ์พิชิตมารไม่ใช่ศพแรกของตรีศูลเทพสมุทร เฉินเหลินเสียที่ได้ยินคงอดสงสัยไม่ได้ว่า ในตอนนี้นางและถังซานใครแข็งแกร่งกว่ากัน จากนั้นทดลองใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์โจมตีมายังพรหมยุทธ์พิชิตมาร แล้วพรหมยุทธ์พิชิตมารคงบอกว่าพลังของถังซานแข็งแกร่งกว่าของนาง ทำให้เฉินเหลินเซียเอ่ยถามถึงบททดสอบที่แปดของตัวเองขึ้นมาทันทีว่าจะเริ่มตอนไหน นางคงอยากกลายเป็นเทพให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อต้องการเอาชนะถังซาน ทำให้เขายอมจำนน จุดที่น่าสนใจคือทำไมเฉียนเต้าหลิวถึงส่งให้พรหมยุทธ์พิชิตมารไปคนเดียว หากให้ปุโรหิตที่หกหรือพรหมยุทธ์ห้าสิบตานไปด้วย เมื่อทั้งคู่ลงมือพร้อมกัน เกรงว่าแม้ถังซานจะใช้ตรีศูลเทพสมุทรก็คงยากที่จะเอาชนะได้ เพราะช่องว่างห่างกันมากเกินไปของระดับพลังวิญญาณ ในจุดนี้ดูเหมือนเฉียนเต้าหลิวจะเดินหมากผิดที่ส่งพรหมยุทธ์พิชิตมารออกไปช่วยปีปีตงเพียงคนเดียว ทางด้านหูเลน่าดูเหมือนจะได้รับมอบหมายงานบางอย่าง ขณะที่เดินออกไปก็คิดในใจว่าถังซานบุญคุณความแค้นของเจ้ากับข้าควรจบสิ้นได้แล้ว มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าทางคู่จะได้เจอกันตอนไหน หากได้เจอหน้าถังซานนางจะใจแข็งหรือใจอ่อน หลังจากเหตุการณ์การต่อสู้ที่เมืองซีหลูถูกคลี่คลายจักรพรรดิเสียเปิงกับจักรพรรดิของจักรวรรดิชิงหลัวก็ปรึกษาหารือกันถึงแผนการการรับมือจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ในตอนที่ สองร้อยหก หากสังเกตดีๆจะเห็นนะครับว่าเสี่ยวอู่ยังอยู่กับเจ็ดตัวประหลาดสือไหลเคอร์ ถังซานยังไม่ได้พานางไปที่ป่าชิงโตเพื่อชุบชีวิต ส่วนจะไปตอนไหนนั้นมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ เห็นเพื่อนๆหลายคนสอบถามกันมาเยอะมากนะครับว่าสรุปแล้วอาจารย์ฉินหมิงรอดหรือว่าตาย ในหนังจีนหรือซีรีส์จีนมักมีคำพูดประโยคหนึ่งที่บอกว่าอยู่ต้องเห็นคนตายต้องเห็นศพสำหรับสิ่งที่หลงเหลือชิ้นนี้ที่มารอาสูรเหยียบย่ำไม่ใช่กระดูกยานของอาจารย์ฉินหมิงแต่เป็นเครื่องประดับที่สวมใส่อยู่เป็นประจำในแง่ที่หนึ่งหารอดแล้วใครมาช่วยมาพูดถึงความเป็นไปได้กันนะครับตัดเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ออกไปได้เลยเพราะแต่ละคนยังยุ่งอยู่กับการต่อสู้สองพี่น้องของสำนักราชามังกรสายฟ้าแม้จะร่วมมือกันหากคิดจะแย่งคนจากมือของมารอสูรคงไม่ใช่เรื่องง่ายจึงตัดออกไปและที่คิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดคือต้าหมิงกับเอ้อหมิงมาช่วยอย่าลืมว่าทางคู่เคยต่อสู้กับมารอสูรมาก่อนคงจำกลิ่นอายของมารอสูรได้แล้วออกมาช่วยได้ทันเวลา ในแง่ที่สองหากไม่รอดอานิเมะคงปูเรื่องนี้เพื่อให้ถังซานมาแก้แค้นมารอสูรแล้วนำไปสู่ศพแรกของตรีศูลเทพสมุทรเพื่อให้สมเหตุสมผลจากที่วิเคราะห์มาทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดาของเสี่ยวเอ้อนะครับหากอ้างอิงตามนิยายอาจารย์ฉินหมิงจะไม่ตายนะครับและหวังลึกๆว่าอนิเมะก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน
เพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
โอ้โห ยังอยู่ที่ระดับสูงเลยนะฮะนี่ขนาดผมแปรงไปเมื่อตอนแปดโมงเช้านี่สิบโมงแล้วเนี่ยกลิ่นปากของผมเนี่ยยังไม่ปรากฏมาให้เห็นเลยนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาที่ทุกคนเจอกันอยู่ทุกวันและทั้งวันนั่นเองนะฮะนั่นก็คือปัญหา กลิ่นปากของเรานะฮะไม่ว่าจะแปรงฟันทุกวันทุกเช้ายังไงปล่อยไปสักพักเนี่ยมันก็มีกลิ่นเหม็นขึ้นมานะครับไม่เป็นไรผมมีตัวช่วยฮะที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยหมดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยนะครับนั่นก็คือ นี่ยาสีฟันสมุนไพรวัฒยิมนะครับตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของขจัดคราบบุหรี่คราบชาคราบกาแฟแล้วก็สามารถควบคุมกลิ่นปากเราได้ ตลอดทั้งวันเลยนะครับไม่ว่าเราจะกินอะไรมาหรือว่าจะทานอะไรแบบเหม็นๆมานะฮะก็สามารถช่วยควบคุมกลิ่นปากให้เราอยู่ในระดับที่ไม่มีกลิ่นเหม็นออกมาหรือว่าส่งกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกมานั่นเองนะครับผมสมุนไพรตัวนี้มีกี่ชนิดนะครับก็คือมีอยู่หกชนิดด้วยกันนะฮะมีคาโมไมล์มีการปูมีการบูนมีพิมเสนมีใบฝรั่งแล้วก็มีว่านหางจระเข้นะครับเอาละครับในเมื่อผมเนี่ยลองไปมาแล้วเมื่อตอนเช้านะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูว่า ยาสีฟันตัวนี้ยังมี กลิ่นลมหายใจอยู่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูกับเครื่องตัวนี้เลยนะครับมันมีอยู่ห้าระดับด้วยกันนะ อ่าระดับห้านี่คือกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ที่สุดนะครับแต่ว่าระดับสูงเนี่ยคือ ผมเนี่ยไม่มีกลิ่นปากเลยนะเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูเลย อ่าขอเวลาห้าวิครับ โอ้โห ยังอยู่ที่ระดับศูนย์เลยนะฮะนี่ขนาดผมแปรงไปเมื่อตอนแปดโมงเช้านี่สิบโมงแล้วเนี่ยกลิ่นปากของผมเนี่ยยังไม่ปรากฏมาให้เห็นเลยนั่นเองนะครับผม แต่นี่ยังไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวมาดูตอนเย็นอีกทีว่ากลิ่นปากของผมเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ทั้งวันหรือเปล่านะ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงจะครึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูว่าตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยยาไอ้กลิ่นปากของผมเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับขอเวลาห้าวิระดับห้าคือกลิ่นเหม็นนะระดับสูงคือไม่มีกลิ่นครับ โอ้โหครับยังอยู่ที่ระดับศูนย์อยู่เลยนะครับไม่น่าเชื่อว่า ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้มเนี่ยสามารถควบคุมลมหายใจได้ตลอดทั้งวันจริงๆนะครับไม่ว่าจะ แปรงเสร็จแล้วยังทำให้ปากสดชื่นอีกยังขจัดคราบกาแฟคราบบุหรี่คราบชาที่ติดตามฟันนะครับผมอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะแล้วยิ่งกลิ่นปากเนี่ยผมการันตีเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ายาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้มเนี่ยช่วยเรื่องปัญหานี้จริงๆครับมีปัญหาสุขภาพช่องปากให้ยาสีฟันสมุนไพรพระจันทร์ยิ้มเนี่ยได้ดูแลสุขภาพฟันของท่านดีกว่าครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ